กศน.อำเภอบ้านฝาง ยินดีต้อนรับ นางสาวสาวรส พลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ และคณะผู้นิเทศสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่ง กศน.อำเภอบ้านฝาง ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง มีพื้นที่ที่รับผิดชอบ เจ็ด กศน.ตำบล และ หก ศูนย์การเรียนชุมชน ดังนี้ หนึ่ง กศน.ตำบลบ้านฝาง สอง กศน.ตำบลบ้านเหล่า สาม กศน.ตำบลป่ามะนาว สี่ กศน.ตำบลโนนค้อง ห้า กศน.ตำบลหนองบัว หก กศน.ตำบลโคกงาม และ เจ็ด กศน.ตำบลป่าหวายนั่ง กศน.อำเภอบ้านฝาง โดยการบริหารงานของนางสาวนุรัตน์วรกฎ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านฝาง มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน ยี่สิบสาม คนดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สาม คน บรรณารักษ์ข้าราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอาสาสมัครจำนวน หนึ่ง คน ครูกศน.ตำบลจำนวน สิบ คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน หก คน และพนักงานบริการจำนวน หนึ่ง คน รวมจำนวน ยี่สิบสาม คน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา หกสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่ร้อยเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้าร้อยสามสิบสอง คน รวมจำนวน หนึ่งพันสี่ คน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ออนไซต์ จัดการเรียนการสอนโดยการพบกลุ่มผู้เรียน โดยได้ปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข ข้อกำหนด และมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง On Air การเรียนรู้ผ่านโทรทัศน์เพื่อการศึกษา สาม ออนไลน์ จัดการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์ เช่น Google Classroom เรียนรู้ด้วยบทเรียนออนไลน์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ สี่ On Hand จัดการเรียนรู้โดยการส่งหนังสือ ใบงาน ใบความรู้ให้ถึงที่บ้าน ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบนี้ ครูกศน.ใช้ควบคู่กับการเยี่ยมบ้านผู้เรียน เพื่อติดตามช่วยเหลือผู้เรียนด้วย ส่วนการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอบ้านฝางได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการที่ได้กำหนดในแผนการดำเนินงาน โดยปฏิบัติภายใต้เงื่อนไข ข้อกำหนด และมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดเช่นเดียวกัน ส่วนรายละเอียดผลการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.ตำบลทั้ง เจ็ด แห่ง กศน.ตำบลจะเป็นผู้นำเสนอเป็นรายตำบลต่อไป ขอบคุณค่ะ